สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไป ไหว้ พระแม่รัศมีนะครับ การเดินทางนั้นก็คือเรานั่ง BTS นะครับมาลงที่สถานีชิดลมนะครับ แล้วก็ จะมีทางเชื่อมไปที่อาคารเกสรใช่ไหม อาคารเกสรนะครับแต่ตอนนี้เราเดินลงมาซื้อดอกไม้ก่อนเพราะว่าด้านบนนะครับจะไม่มี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับเราต้องเตรียมไปเองนะครับ เอามาดูนี่มีไหม ไหว้พระอินทร์ก่อน เดี๋ยวเราแวะมาไหว้พระอินทร์ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ พระพรหมนะครับ วิธีการไหว้นะครับก็มาเข้าแถวซื้อดอกไม้ก่อนนะครับ ก็จะมีชุดเล็กชุดใหญ่ นะครับชุดเล็ก25 บาท 50 บาทนะครับ คนไทยคนจีนราคาเท่ากันนะครับดูจากป้ายแล้ว ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น แก้บน ใครที่บนอะไรไว้นะครับก็ มาจ่ายตังค์ตรงแถวนี้นะครับจ่ายตังค์แล้วก็ถือใบเสร็จ รอคิวเราก็จะเรียกชื่อ พอเรียกชื่อเสร็จแล้วเราก็มานั่งข้างหน้านะครับนั่งข้างหน้าแล้วก็ พนมมือบอกพระพรหมนะครับว่าเราได้มาแก้บน ให้แล้วอะไรเงี้ยครับ เนี่ยมีคน ถวายแล้วก็ เขียนชื่อด้วย พอเราเข้ามาในตัวตึกเกสรแล้วนะครับเราก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 5 นะครับ เนี่ยครับลิฟต์ช่องทางลิฟต์ เราก็ขึ้นไปชั้น 5 นะครับ อันนี้ชั้นอะไร ชั้น 5
เนี่ยมันต้องออกตรงเนี้ย
อ๋อ
ผิดละ
ชั้น 4ก็
ลงบันไดหนี
ไหนแล้วที่ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ผิดนะครับต้องชั้น 4 ครับแก้คำผิดนะครับ เราต้องขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 4 นะครับเพราะชั้น 5 จะเลยนะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้ถึงชั้น 4 แล้ว ออกจากลิฟต์มาไปทางไหนทางนี้ ไป
ลงมา
<coughs> ออกจากลิฟต์มานะครับก็เดินมาตรงช่วงตรงกลางนะครับ จะมีประตูให้เราออกมานะครับ ออกมาแล้วเราก็ เดินนะครับ จะเห็นนี่ เดินเลี้ยวซ้ายมานะครับ เห็นไหมครับ ถึงแล้ว ง่ายมากๆครับอันนี้ก็เป็น รีวิวง่ายๆนะครับก็คือเผื่อว่า ใครที่อยู่กรุงเทพหรือยังไม่ทราบวิธีที่จะขึ้นมาสักการะพระแม่รัศมีนะครับก็ ลองมาดูนะครับ ก็คือ อันดับแรกคือมาลงที่สถานีชิดลมนะครับเดินเข้ามาที่ ห้างเกสรขึ้นมาลิฟต์ชั้น 4นะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ก็ที่นี่มีธูปนะครับแต่ว่า ดอกบัวเราไม่ได้เตรียมมานะครับโอเค ต่อแถมให้หน่อยเองครับ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไป ฝั่ง เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไปไหว้ พระอีกสองท่านไปไหว้เทพอีกสองท่านก็คือพระพิฆเนศกับ พระพิฆเนศกับอะไรนะ พระตรีมูรติ ส่วนที่ตรงนี้นะครับพระตรีมูรติกับพระพิฆเนศเนี่ย จะมีธูปให้นะครับ จะมีธูปในกล่องให้ส่วนดอกไม้เนี่ยมาลัยเนี่ยก็มาซื้อเอานะครับใครที่จะ ซื้อไปบูชาก็มาซื้อได้ที่ ซุ้มนี่ นะครับ
แล้วก็เลยเชิญปกครองนี่ไง
นี่ครับวิธีการไหว้ก็ ไหว้พระพิฆเนศก่อนนะครับก็จะมี บทสวดอยู่ตรงด้านนี้ นี่ มีบทสวดให้อยู่ตรงนี้ อ๋อมีบทสวดให้แต่ละราศีเลย นี่ราศีตุลก็ โอมคชา กรันกายะนามหะ โอเคนะครับ ธูปมีอยู่แล้วในนี้ ที่ธูปมีอยู่แล้ว มีแต่ดอกไม้มาลายที่ต้องซื้อ ถ้าธูปเอาตรงนี้ได้เลยธูปเหรอ ไหว้พระพิฆเนศ9ดอกก็ได้ ไหว้เทพก็9ดอกก็ได้ เดี๋ยวไปถ่ายก่อน เดี๋ยวมาหยิบเอง โอเคผมพาชมก่อน เนี่ยครับถ้าไหว้เสร็จแล้วก็เอา ดอกไม้มาลัยขึ้นไปถวายด้านบนนะครับ